สวัสดีครับ EP นี้ก็ยังจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการ Export โปรแกรม Revit ไป AutoCAD นะครับ แล้วก็เผื่อบางท่านนะครับ ผมเจอปัญหานะครับผมหรือบางคนอาจจะมองว่าไม่ใช่ปัญหานะครับผมแต่ว่าอาจจะยังไม่รู้เนาะสำหรับมือใหม่นะครับ เรามาดูตรง Revit นะครับ สมมติว่าในตัว Revit นะครับเห็นไหมครับเนี่ยมันเปลี่ยนที่ตรงนี้ใช่ไหมครับ ตรง Solid ตรง Shade อะไรเงี้ยนะครับผมนี่นะครับตรง Visual Style ในตัวโปรแกรม Revit นะครับมันก็จะเปลี่ยนจากตรงนี้ได้นะครับผมแต่ว่าถ้ามือใหม่นะครับ ผมมาทำ AutoCAD นะครับผมหลังจากที่Export ออกมาเป็นแบบนี้แล้วนะครับผมแล้วคราวนี้เอ๊ะ มันจะเปลี่ยนไปเป็นแบบ โปรแกรม Revit ได้ไหมนะครับผมเหมือนกับให้พวกเฉดอะไรต่างๆ นี้นะครับผมก็คือ มันจะมีในตัวโปรแกรม AutoCAD นะครับผมก็คือนะครับในช่องคอมเมนต์ตรงนี้ครับผมให้พิมพ์คำว่า VSCURRENT นะครับผม ตัว VSCURRENT เนี่ยนะครับผม VS เนี่ยก็คือ Visual Style นะครับผมส่วน Current เนี่ยก็คือปัจจุบันนะครับ นะครับผมก็คือแปลว่า Visual Style ปัจจุบันของคุณคืออะไรนะครับผมถ้าเราพิมพ์เข้าไปแบบนี้แล้วเราก็กด Enter นะครับปึ๊บ เห็นไหมครับ มันก็จะมีให้เราเลือกนะครับนี่นะครับไอเนี้ยเหมือนใน Revit เลยนะครับถ้าใครเลยShade with Edge นะครับนี่เห็นผมคลิกเลือกนะครับ มาเข้าไป นะครับ รอสักครู่นะครับรอสักครู่นะครับ มาแล้วต้องกด Enter นะครับ Visual Style นี่เห็นไหมครับเนี่ยมัน เอาใหม่นะครับ อันนี้ครับ ปึ๊บ Enter นะครับ เอาใหม่นะครับเอาใหม่เอาใหม่นะครับ แหม ตอนลองไม่เป็นไรนะครับผมพอตอนที่จะ ทำคลิปเนี่ยเป็นเลยนะครับเนี่ยผม พิมพ์เข้าไปอย่างนี้นะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ เอาใหม่เอาใหม่ นะครับ เอาใหม่เลยนะครับนี่ Current View ปึ๊บนะครับ Enter นะครับแล้วผมก็นะครับ เลือกเป็น Shade นะครับสมมติว่าเป็น Shaded นะครับนี่เห็นไหมครับเป็น Shaded เนี่ยเป็นนี่เห็นไหมครับเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนตามนะครับจะเปลี่ยนเป็น นะครับ ตามที่เราเลือกนะครับเอาใหม่เนาะแล้วก็คีย์เข้าไปนะครับ ปั๊บนะครับ นี่นะครับ ปึ๊บนะฮะนี่ นะครับ มันก็จะเปลี่ยนตามนี้นะครับผมก็คือนะครับอันนี้ก็คือวิธีการ ใช้ตัวครับตัว command ตัวนี้เอานะครับผมนะครับก็บางคนอาจจะไม่ถนัดการกดปุ่มการกดแถบตัวนั้นเนาะนะครับผมแล้วก็ ใช้การพิมพ์ตรงนี้นะครับผมแต่ว่า อันนี้ก็แล้วแต่คนถนัดนะครับเอาไปประยุกต์ใช้งานเอานะครับแต่ส่วนผมคือผมก็ถนัดพิมพ์เข้าไปแบบนี้นะครับผม VSCURRENT นะครับผมก็ปึ๊บเข้าไปนะครับแล้วผมก็เลือกนะครับตัวที่ผมต้องการนะครับผมเป็นตัวนี้นะครับเห็นไหมครับนี่ นะครับเห็นไหมนี่เป็น นะครับ โอเคครับผม ประมาณนี้ครับผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับผมเผื่อ นะครับจะมีประโยชน์นะครับ ขอบคุณครับสำหรับการรับชมสวัสดีครับ